ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นพรหมขนาดใหญ่ ฝันเห็นพรหมขนาดใหญ่ แปลว่าอะไร เอ๋จะใช้ไพ่ทาโร่วงกลม เปิดทำนายดวงชะตาให้กับท่านนะคะ โอ้ สามใบเนี้ยแปลว่าเคยทำแท้งมาก่อนนะ หรือไม่ก็เคยเลี้ยงพวกกุมารผีเด็กทำแท้งมาก่อนนะ อันเนี้ยผีเด็ก อันเนี้ยการตั้งท้อง อันเนี้ยการไปขูดมดลูก การแท้งอ่ะ เนี่ยคือการทำแท้ง การตั้งครรภ์ การทำแท้ง ผีเด็ก มันแปลได้ว่าคุณน่ะ ควรจะทำบุญให้กับกุมารทอง รักยง ผีเด็ก อันเนี้ยเป็นผีผู้หญิงจมน้ำอ่ะ เหมือนกับว่าให้ไปไหว้พวกไอ้ไข่ ไอ้ไข่เนี่ยจะรวย ให้คุณน่ะไปไหว้พ่อปู่ฤาษี จะมีโชคมีลาภ ให้คุณนะทำบุญให้กับกุมารทอง รักยม ผีเด็กทำแท้ง ไปไหว้ไอ้ไข่จะมีโชคมีลาภ ให้คุณน่ะไปไหว้ปู่ฤาษี คุณมีปู่ฤาษีอ่ะคอยคุ้มครองดวงชะตา ช่วงเนี้ยคุณอ่ะมีเรื่องดวงไม่ค่อยดี มีเรื่องต้องเสียเงินอ่ะเยอะ ให้คุณไปทำบุญให้กับพวกสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า ทำบุญให้กับกุมารทอง ทำบุญให้กับรับยม ให้คุณเนี่ยทำบุญให้กับพวกอะไรอะผีเด็กเนี่ยแหละ หรือไม่ก็ทำบุญให้ทุนการศึกษาเด็ก ทำบุญให้กับมูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าอะไรพวกเนี้ย มันจะทำให้คุณอะมีโชคมีลาภแล้วก็หาเงินง่าย คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะ เป็นพ่อปู่ฤาษีเนี่ย เป็นพ่อปู่ฤาษี เป็นพ่อปู่ฤาษี คนหนึ่งอะอยู่ใกล้ๆคุณ อีกคนหนึ่งอยู่ไกล คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดูแล ฝันแบบนี้แปลว่าตัวท่านเนี่ยมีพ่อปู่ฤาษีอะคอยคุ้มครองดวงชะตา อันนี้นักโทษพยายามจะแหกคุกแต่มันแหกไม่ได้ คุณควรทำบุญนะ ฝันเห็นพรหมขนาดใหญ่เนี่ย แปลว่าตอนนี้คุณดวงไม่ดี ควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็จะมีโชคมีลาภเข้ามา หากตั้งครรภ์นะจะได้ลูกสาว หากตั้งครรภ์นะจะได้ลูกสาวหน้าตาสวย หากตั้งครรภ์เนี่ยจะได้ลูกสาวหน้าตาสวย ช่วงนี้คุณดวงไม่ดีเท่าไหร่ควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ทำบุญให้พ่อปู่ฤาษี เนี่ยทำบุญให้ฤาษีเนาเนี่ยฤาษีทำบุญให้ฤาษีแล้วชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรือง มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภเข้ามา ฝันเห็นพรหมเนี่ยแปลว่าคุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง อันนี้คนท้องอีกแล้วนะ เนี่ยให้ทำบุญให้กับเนี่ยสุนัขจรจัด นกพิราบสนามหลวง เนี่ยให้อาหารนกเนี่ย ให้คุณทำบุญให้กับพวกสุนัขจรจัดแมวจรจัดแล้วสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาในชีวิตค่ะ เลขนำโชค 596 5 5 9 6 ขอให้ทุกท่านโชคดี ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงของตัวเองที่เป็นดวงแบบละเอียดจริงๆ กรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ให้ใต้คลิป เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ